สวัสดีครับ หลายคนอยากให้ผมกลับมาทำบิ๊กไบค์นะฮะ ถ้าใครติดตามกันดีสมัยก่อนเนี่ยผมทำบิ๊กไบค์แบบผ่อนได้ด้วยนะฮะ อันนี้เป็นของร้านพี่ชายนะครับผม เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูได้ชมกันก่อนนะครับผมขายด้วยนะฮะ เป็น CB 650 4สูบนะครับผมคันนี้นะ 4 สูบนะ ราคาพิเศษมีผ่อนด้วยฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ส่วนราคาสดเร้าใจแน่นอนนะครับผมมีโปรโมชั่นดีๆให้ด้วยนะฮะ โอเคนะครับผมไปเดี๋ยวไปชมคันนี้กันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นใครที่จะขายรถนะครับผมสแกน QR code แอดไลน์หาเราได้เลย เราให้ราคาสูงที่สุดรับรถถึงหน้าบ้านท่าน อยู่จังหวัดอะไรผมก็ไปรับซื้อรับเทิร์นนะครับผมได้ทั้งนั้นเลยนะฮะ บริการถึงหน้าบ้านให้ราคาสูงปรี๊ดนะครับผมอย่าเพิ่งขายใคร ถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับ WOLFPER Bike นะครับผมรับรองคุณไม่ผิดหวังแน่นอน เราให้ราคาสูงและรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ Ready go สวัสดีครับผมนี่ฮะ CB 650 นะครับผม R ตัวไฟกลม 4 สูบ หล่อมากคุณผู้ชม ตัวนี้หล่อมากจริงๆนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นแบบรถมดแดงของใครหลายๆคนเลยนะครับผมนะใครที่แบบชอบเล่นบิ๊กไบค์อยากได้เสียงหวาน super four อะไรประมาณนี้นะฮะ ต้องดูตัวนี้เลย เพราะว่าเป็น 4 สูบนะครับผมเสียงหวานมากละมุนสุดนะครับผม แล้วทรงเนี่ยมันหล่อเลยนะฮะ คือตัว CB 150R ก็หล่ออยู่แล้วนะครับ CB 300R ก็หล่อขึ้นมาอีก ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น mid range ที่หน้าตาเนี่ยหล่อเหลาเอาการเลยนะครับ CB 650R นะครับผม ดมกลิ่นใกล้ๆแล้วยังรู้สึกได้กลิ่นอายถึงความแรงเลยนะครับคุณผู้ชมนะ คันนี้เนี่ยวิ่งมาประมาณ10,000กว่าโลนะครับ ฝากขายนะครับผม ก็เราเรียกว่าเป็นคอนเทนต์สนุกๆก็แล้วกันนะครับ แต่ขายจริงนะครับผมวิ่งมา10,000กับ700 โล สภาพเนี่ยประมาณ 80-85% นะครับ แต่ราคาดีโปรโมชั่นเด็ดแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมครับ โอเคนะฮะนี่ถังน้ำมันนะครับ เป็นโลหะสวยเงางามนะครับผม นี่นะฮะยางล้อยางนี่ใหญ่บึ้บเลยนะครับผม4สูบมีท่อออกล่างแบบตัว 150 นะครับ แต่ sizing ของเขาเนี่ยจะบึ้บบ้าบเลยนะฮะขึ้นไปขี่เนี่ยคือเต็มเลยนะคุณผู้ชมดิสเบรกหน้าเนี่ยเขาจะให้มาเป็น ABS นะครับ แล้วเป็นดิสเบรกคู่ด้วยนะฮะนี่ฮะ ดิสเบรกคู่เนี่ยความเร็วมาแบบ140 150เนี่ยมันเอาอยู่เลยนะครับมันแบบม็อบเขาให้เลยนะฮะส่วนดิสเบรกหลังก็เป็น ABS จานขนาดใหญ่นะครับมาพร้อมผ่อนนิสซินเช่นเดียวกันนะครับผม ตัวนี้นะฮะเป็นหัวฉีดรองรับ E20 91 95 และโซฮอได้หมดเลยนะครับ บนหน้าจอเนี่ย My Digital สวยงามนะครับผมมาแบบ modern modern นะฮะมีบอกเกียร์ มีบอกรอบ บอกความเร็ว บอกเวลานะครับน้ำมันอะไร เรียกว่ามาครบจัดเต็มมีระบบ ABS และ Traction Control ที่เปิดปิดได้ผ่านนิ้วแค่นิ้วเดียวนี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับแค่นี้เลยนะครับผมระบบพื้นฐานไม่ได้มีอะไรยากไม่ได้มีอะไรเยอะนะฮะแต่ให้มาดีนะครับผม ABS หน้าหลัง Traction Control มีมาให้เรียบร้อยกุญแจนะครับดูเหมือนทั่วๆไปแต่มีระบบ HISS ครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ นี่ครับ HISS คืออะไรนะครับผมมันเป็นระบบกุญแจของทาง Honda นะครับผมที่สมมุติมีคนปั๊มกุญแจมาเหมือนดอกนี้เลยนะครับแต่ไม่มีชิป HISS อยู่ข้างในเนี่ยจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะคุณผู้ชมคือบิดอย่างนี้ได้เปิดได้นะครับแต่กดสตาร์ทเนี่ยจะกดไม่ได้นะครับเพราะกดแล้วมันจะไม่จูนชิประหว่างกันแล้วก็ไม่สตาร์ทกันนะครับผมอันนี้คือเป็นระบบความปลอดภัยนะครับป้องกันรถหายนะฮะไฟพาสมีตรงนี้เลยนะครับระดับ 85 ถึง 8 ถึง 90 เซนนะครับผมสภาพนี้ก็คือถือว่าสภาพสวยใช้ได้นะครับผมเน้นแบบว่าแต่งเล็กๆน้อยๆนะฮะพอก้อมแก้มแต่สำหรับคนที่แบบว่าใฝ่ฝันอยากจะขี่รถแรงๆสวยๆหล่อๆสักคันหนึ่งเสียงดีๆนะครับไม่รบกวนชาวบ้านนะครับผมนะคันนี้เนี่ยตอบโจทย์เลยเพราะว่าคุณมีเงินประมาณ 4,000 ต่อเดือนนะ 4,000 กว่าบาทต่อเดือนนะฮะก็สามารถผ่อนได้แล้วนะครับผมอันนี้คือมีเรทผ่อนมาให้เลยนะฮะ 4,000 กว่าบาทอันนี้คือเริ่มต้นนะครับ60 เดือนนะครับผมฟรีดาวนะคุณผู้ชมคือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับผมยอดจัดมันจะได้อยู่ประมาณ 200,000 ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเงินสดเนี่ยเป็นราคาพิเศษแน่นอนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันราคาเงินสดเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงตอนอื่นเลยนะฮะรถที่ร้านไปไวมากๆนะครับปกติร้าน WOLFPER Bike จะขายรถประมาณไซส์ไม่เกิน300 ซีซีนะครับแล้วก็ไปค่อนข้างไวบางที10 20 นาทีไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้เรียกว่าเอามาทำสนุกสนุกขำๆกันนะฮะที่ใครที่อยากได้650เนี่ยไม่ควรจะพลาดคันนี้เลยเด็ดขาดนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า add ไลน์อะไรยังไงกันผมสอนแบบจับมือทำกันเลยนะฮะ
ก็พอเข้า YouTube มาใช่ไหมครับ คุณกดคำว่า Wolfper Bike นะฮะ เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เป็นช่องของผมนะฮะ จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับผมเนี่ยฮะ กดติดตามแล้วปุ๊บ มันจะมีกระดิ่งเตือนขึ้นมาเนี่ย คุณคลิกกระดิ่งปุ๊บ แล้วเขียนว่าทั้งหมดนะครับผม แบบนี้นะฮะ เวลารถเข้ามาใหม่ๆ มันจะได้ไปแจ้งเตือนนะครับ จะได้ทันท่วงทีนะครับ ส่วนเรื่องการแอดไลน์นะครับผม การแอดไลน์เนี่ย สมมุติคุณดูรายการผมนะฮะ แล้วในรายการเนี่ยต้นรายการมันจะมี QR code ตรงนี้นะครับ ก็สามารถสแกน QR code ก็ได้ หรือจะแอดไลน์แอด Wolfper ก็ได้ หรือดูคลิปอยู่นะครับ สมมุติดูคลิปอยู่นะฮะ ระหว่างคลิปเนี่ย คุณสามารถกดคำบรรยายใต้คลิปนะครับ แบบนี้อ่ะสมมติเป็นงี้ก่อน นะครับ กดคำบรรยายใต้คลิปตรงรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะฮะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ฮะแอดไลน์ได้ในคลิกเดียว เห็นลิงก์นี้ไหมครับ ก็จะสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ สะดวกสบายมากตัวทีนะฮะ อ่ะกดเปิดไลน์นะครับพอกดเปิดไลน์ปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้ก็กดเพิ่มเพื่อนได้นะครับกดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะฮะแล้วก็ถ้ารถที่ยังอยู่มันก็จะมาโพสต์ขึ้นตรงนี้แต่ส่วนใหญ่ก็จะปิดไปหมดนะฮะ ก็สามารถทักแชทนะครับโทรอะไรตรงนี้ได้เลยนะครับอยากขายรถก็ทักเข้ามาในนี้ได้นะ
แอดไลน์กันแล้วก็ทีนี้มาดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะคุณผู้ชมว่าเครื่องคันนี้เนี่ยมันจะดีขนาดไหนนะครับนี่โอ้โหใหญ่มากนะครับนี่ฮะท่อเสียเป็นสแตนเลสนะครับผมจับท่อให้ดูนะครับจับสีท่อเลยนะครับผมนี่นะครับมาสตาร์ทรถกันดีกว่า ปุ๊บเปิดปั๊บนะครับ ตึ๊ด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 นะมา ทีเดียวติดนะครับไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยนะครับผมนะนี่เสียงเป็นไงฮะมาฟังเสียงท่อกัน โอ้โห เสียงหวานเสียงนุ่มเสียงละมุนมากๆนะครับไฟเลี้ยวเนี่ยนะฮะจะติดค้างแบบนี้เป็นไฟหรี่ไปในตัวนะครับ Daytime Running Light ติดครบนะครับไฟพาร์ทกดได้แบบนี้นะฮะไฟเลี้ยวถ้ากดไฟกระพริบปุ๊บมันก็จะพริบขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ feeling การขับขี่นะครับผมลองขี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับโช้คหน้าเนี่ยนะฮะจะให้เป็นโชว่าเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นตัว150ตัว300นะครับผมและตัวนี้650ก็ให้โช้คหน้า upside down มาแบบของโชว่าเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความนุ่มนวลในการขับขี่เนี่ยมีสูงมากๆนะครับแล้วก็ระบบ monoshock นะครับวางบนตัวนี้นะฮะวางบน swing arm นะครับผมทดกำลังโอ้เรียกว่านุ่มนวลเลยนะฮะไปลองขี่จริงเนี่ยมันแน่นมันหนึบไปหมดเลยนะครับสามารถซ้อนท้ายได้นะคุณผู้ชมนี่นะ เบาะในการซ้อนท้ายเนี่ยก็ประมาณเดิมนะครับประมาณตัว300ใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับเห็นไหมฮะหนึ่งฝ่ามือของผมประมาณนี้เลยนะครับมีที่จับหลังมาให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้นะฮะการรับประกันการอะไรพวกนี้นะครับรับประกันให้เหมือนกับ WOLFPER Bike เลยนะครับผมก็คือดูแลรับประกันตัวเครื่องยนต์ให้1เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงการรับประกันนะครับเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องแล้วกันนะฮะปั๊บเดี๋ยวจะได้มาคุยกันเรื่องราคากันนะครับผมตัวนี้นะครับผมถ้าเป็นราคาเงินสดนะครับผมตั้งราคามาเรียบร้อยเลยนะฮะ 189,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม 189,000 ราคายังกับฟอร์ซ่านะครับผมคุณผู้ชมแต่คุณได้4สูบเสียงหล่อๆหวานๆ650 ซีซีนะครับ ABS อะไรพวกนี้จัดเต็มนะฮะ ในราคานี้ 189,000 บาทอันนี้ถ้าเป็นเงินสดนะครับผมโปรโมชั่นเงินสดเนี่ยนะฮะ เราจะโอนนะครับเอาโอนให้ฟรีนะครับผมเปลี่ยนชื่อนะครับผมโอนให้ฟรีเปลี่ยนชื่อนะครับแล้วก็ต่อภาษีต่อพรบให้ฟรีเลยนะครับผมแล้วก็ยางเนี่ยนะครับจริงๆยังพอใช้งานได้อยู่แต่เดี๋ยวเราจะหายางที่ใหม่กว่านี้ใส่ไปให้ด้วยนะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับโอเคนะครับผมนะอันนี้โปรโมชั่นของเรานะฮะแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับผมฟรีนะฮะเอาเรียกว่าคุณเอาไปเนี่ยพร้อมใช้งานกันทันทีเลยแต่สำหรับใครที่อยากจะผ่อนนะครับผมก็สามารถผ่อนได้ฟรีดาวไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ยกเว้นค่าจัดส่งนะครับผมแล้วก็ จะมี ยางก็ยังเปลี่ยนให้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 4,000 กว่าบาทนะฮะเดี๋ยวเราจะมีเบอร์สำหรับสายผ่อนโดยเฉพาะเลยนะครับผมจะไม่ค่อยรู้เรื่องผ่อนแล้วนะตอนนี้ไม่ค่อยได้ตามไฟแนนซ์เพราะปกติขายสดอย่างเดียวนะครับแต่ว่าอาจจะมีอีกฝ่ายหนึ่งที่ไปทำเรื่องผ่อนเนี่ยนะครับคุณสามารถคุยกับเขาได้โดยตรงเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้เลยนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับผมทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้นะฮะถ้าเป็นเงินสดนะครับเบอร์ผมเลย 064 6363 635 064 6363 635 นะครับผมติดต่อมาได้เลยนะฮะ189,000นะครับผมโอนเปลี่ยนชื่อให้ฟรีภาษีพรบฟรีนะครับเปลี่ยนยางให้ด้วยนะครับผมนะแต่ว่าเรื่องการจัดส่งเนี่ยนะครับส่งกรุงเทพปริมณฑลฟรีเหมือนเดิมแต่ต่างจังหวัดเนี่ยค่าส่งอยู่ที่ไหนอะไรยังไงทักมาคุยกันก่อนได้นะครับผมค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนเช่นเคยนะครับโอเคนะครับผมทั้งสดทั้งผ่อนมีให้บริการคุณแบบทุกระบบเลยนะครับโอเคช่องทางการติดต่อผมจะมีทั้งเบอร์โทรศัพท์ผม 064 6363 635 064 6363 635 นะครับช่องทางการผ่อนเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์พี่ชายเอาไว้ให้นะครับผมด้านล่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ ID Line ผม @wolfper ใครอยากขายรถนะครับสแกน QR Code เรารับซื้อถึงที่อยู่จังหวัดไหนก็รับซื้อรับเทิร์นนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะบริการถึงที่แน่นอนนะครับส่วนด้านขวาล่าง Facebook Fanpage นะฮะชื่อ Wolfper Bike นะครับชื่อเดียวกับชื่อ Channel นี้เลยนะครับถ้าชอบคลิป Big Bike แบบนี้สนับสนุนแบบนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับคอมเมนต์กันด้วยเลยนะฮะว่าชอบรุ่นนี้ยังไงไม่ชอบตรงไหนตรงไหนที่ดูแล้วไม่สวยตรงไหนที่ดูแล้วเอ้ยสวยจังชอบในความเป็นสี่สูบหรือว่าชอบไม่ชอบสี่สูบนะฮะเราสามารถแชร์กันได้นะครับผมโอเคครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ